สวัสดีครับ ตำบ่เดี๋ยวสิถ่ายทอดสดตำบักหุ่ง
ขอตำขอตำไปได้ปะผู้บ่าวจะตำเหรอ
เออเดี๋ยว ตำแต่ว่าตำบ่เป็นซ้อนแน่ได้ป่ะเดี๋ยวบักลาสิตำให้ตำ
มาละ ไม่มีอาร์ตเอาเอาล่มลงยังไง ข้างล่างโอเค
เอานี้ลงใช่ไหม
ลงลงอีกลงอีกพอดีจะจะเอาออก
เทลงไปเลยสวย
กระเทียมดีๆไหมเหรอ
เทเลย
ฮะกระเทียมบักเด้บักเดียเอ้ยบักบักนี่กระเทียม
ไหนมันเฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เรา
พี่ลินเอานี่เทดิจะได้สวย
แล้วพี่อาร์ตเอาลง
เดี๋ยวแล้วแล้วเอาเอามะละกอมาดิ
บักฮุงบักฮุง
อ้าวตำ
ตำตำกับพี่ก่อนเลยป่ะ
เนี่ยเออไม่ต้องแหลกไม่ต้องแหลกอะไรนะ
ปะ มาด้วยครับพี่น้อง
ๆป้า
ตำบักพริกกับบักกระเทียม ไม่ต้องแหลกหลายโอเคเอาให้ได้อีกป่ะนี่ ใส่บักฮุง เดี๋ยวใช้เอง เนี่ย
แม่แม่มาสอนเหรอคะแม่
แม่ให้
แม่
ให้ผู้สาวมาสอนตำเลยป่ะ
เอาขาเข้าไปตั้งมา
โอ้มีสมองพร้อม
โอ้ย
ป้าทำไม ไม่ปรุงก่อนเหรอ
เออ
มันมันแข็งเส้นเส้นมันแข็งเส้นมันแข็ง
จักแล้ว เสียงมันแข็งเหรอ
เฮ้ยระวังโทรศัพท์น้อง
เออเดี๋ยวถ่ายทอดสดอยู่
การทอดสดอยู่
ไม่ใช่ระวังเลื่อนชุด
เขาบอกพี่แข็งเอาถามด้วย
ฮะ
ถาม
เดี๋ยวค่อยจัดเข้าเข้ากลางก็ได้
ตั้งไหนอีกบ้านนี่
พี่พี่พี่อาร์ตยังมาทาง
ตามยัง
ฮะ
ตามแล้วบอก
เข่าแล้ว
เอาเนื้อยัง
เข่าแล้ว
ยังยังมาอีกก็ได้ถอยถอยนั้น
โอ้วันเพิ่งวะ
ตามเข้าฉากก่อนนะ
นี่ไง
พี่ระวังหัวนะครับ
พริกหลายเม็ดแล้วเนี่ย
ครับ
อะไรอีกทีนี้ ใส่เลย
เออพี่นี่เอากุญแจรถนะ
ในในกระเป๋าโคกใน
บอกด้วยสิคะว่าใส่อะไรบ้าง
มาเจอคนหล่อตำส้ม
เบียร์ตัดปีบ
มันบักนาว
เบียร์เบียร์
หมุนขานี่หลบ
โอ้
เบียร์ตัดปีบ
พวกเนี้ย
บอมี่นี่น้ำตาลทราย
หันเข้าใน
ตัดซ้ายมันแก้ว
มันแก้วแสบคือกัน
มันแก้ว
เอาใส่ปลาแดกแล้ว
เดี๋ยว
บักนาว
เอาตัวเนี้ยหันเข้าใน
ผู้บ่าวผู้บ่าวพอขอนี่ได้บ่
บักซื่อรส
ทัพพีทัพพี ผู้บ่าวพร้อมขอทัพพีได้บ่
เอ็นดูควันเข้าตา
กลางเลยดู
อันนี้
พี่พร้อม
มันเป็นยังไง
ขอทัพพีหน่อยได้ป่ะ
รสอันนี้คือ
ข้าวเหนียวไหมวะ จะจะพักไอ้นี่
เล่
ขากล้อง
ชูรส
ทัพพี
เนี่ยปิดตั้งแต่นี้
ครับพี่
ใส่แล้วก็ มันเป็นอย่างนี้เลย
เขาอยากแตกต่าง
ไหนทัพพีอ่ะ
ร่วง
เป็นการตำที่ไม่มีทัพพี
ทัพพีทัพพี
เอาครับเดี๋ยว
โอ้ ไก่ย่าง ยังปลายังปลาดุกปะ ปลาดุกย่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กองละครฮักหลาย My Lady นะครับ
ชอบพี่ไหม
พี่อยู่ไหน
โดนทุบนะ
น้องชมศรี
ถ้าหาย
ถ้าหาย
ชื่ออะไรวะ ผู้เบาขอทับขอทัพพีเลย
ช้อนก็ได้ช้อนก็ได้ลูก
ทัพพีหรือช้อน
ช้อนกันแล้วก็จานมาเพราะว่าเดี๋ยวตำข้าวฉากด้วย
ตอนนี้มันเหลืออะไรเนี่ยหรือว่ากิมันทำไมมันสวยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
มันสวยแล้วนะเนี่ย
ก็สวยแล้วไงเดี๋ยวชิม
เอาแค่นี้เองเหรอ
เออเชี่ยแม่มึง
เหี้ย
เดี๋ยวชิมอย่างเดียวเลยเธอ
คือตาแซบเห็นแล้วบ่ครับคือว่าจะเป็นตาแซบยังบ่ทันได้เห็นอยู่
มีบ่ทัพพีมีบ่
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอเหลือแค่ชิมเหรอ
เออชิมเลย ไม่มีน้ำตาลปี๊บนี่แหละ
แล้วปั้นใส่น้ำตาลแล้วเหรอ
ใส่แล้วแต่ใส่ ฮะ
ก็นี่ไง
ครับปีมาแล้วครับ มาแล้วจ้ะ
ชิมกันคนคนคนเต็มเลย
คนคนคนเลยกับซิมเบิง
ซิมเบิงซิมเบิง
อาจารย์มาอาจารย์มา
นี่นี่ โอ้ยบดได้ พี่โลขอชิมหน่อย
เปรี้ยวไหม
ได้แล้วนะ
เปรี้ยวไหม มันเป็นน้ำตาลทรายนะ
โอ้แซ่บเลยล่ะ
แซ่บอยู่บ่
มาแล้ว
เนี้ยแหละใช่ไหมปุ๊บอ่านี่ให้แล้วจ้าหยิบ
แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ขอบคุณนะคะ
อาจารย์มาอาจารย์มา
ไปหาพระเอก
ขอจานหน่อยนะ
พระเอกยืนอยู่แถวเนี้ยพระเอกเดินมายาว
เอาอันนี้ก็ได้โอ้บ่ได้
โอ้ ยบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกมา
จานเข้าฉาก
เร็วเร็วตามใหม่
โอ้เบิ่งเพียงพี่น้อง
เขาอยากจะเอาแดงมีพริกแดงเยอะๆใช่ไหมพริกกินพริกแดงเยอะ
แล้วเดี๋ยวไปคุยต่อ
พี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ไลค์ค่ะ
ปรุงอย่างอื่นเพิ่มบ่
บอแซ่บแล้วหมด
เป็น
แซ่บคักไอ้
อาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์มาสองสามใบเด้อ
ข้าวถือปลาดุกกับไก่ย่างมาเนาะ
เธอเอาจานมาถาดด้วยจะเอาข้าวฉากถาดจาน กระติ้มข้าวเหนียว
อู้ข้าวเหนียวได้แท้เลยแบบนะ
เอามาเอาถาดมาด้วยนะเพราะเดี๋ยวเขาจะยกไป
เอามาอีกแล้วจานนะต้องตักข้าวฉากแล้วนะ
แล้วก็นี่ใส่จานยี่แหกใส่จานนั้น
อันนี้ไม่ใส่ไปเนี่ยเอาซื้อไว้
ตักเลย
เอาถาดแล้วก็จานมา
อะไรเพื่อน
ข้าวฉาก เดี๋ยวเขาจะมายกไป เอาเนี่ยหนูใส่ชุดนี้เลยใช่ไหม
เอาแดงเอาพริกแดงไปไหนไปหลายเลย
เออแดงๆเลย
อ่ะแล้วก็ข้าวเหนียวใส่กระติบอันนี้เอาถาดมา
ช่วยเพื่อน ช่วยช่วยกัน เข้มเลยนี่
กระติบดีกระติบเดียวพอ
โบเข้มแซ่บอีหลี
ไม่แล้วเดี๋ยวมีส้มตำอีกจานนึง
น้ำแดงมันนัว ในสดพร้อม
เอาปลาดุกสักตัว
ไล่สดพร้อม
สุดยอด
ตำบักหุ่งพร้อม
เอาอันนี้ใคร
อ๋อเนี่ย
ยังไม่มีอ่ะ
อ่ะ
ยีแหกเดี๋ยว
ขอน้ำเดี๋ยวนี่ตำข้าวฉากพริกแดงๆที่แหละ
แล้วเดี๋ยวก็ข้าวเหนียวเขาเอ้ยส้มตำจานหนึ่ง
เออเอาดิเขาจากเนี่ยเอา
อันนี้มันมีแดงก็นี่
มันประแดงแดงพอ แดงแดงอ่ะแดงแดง แดงแดงอ่ะแดงแดง
วันที่ยี่สิบสี่ไปไหม วันที่ยี่สิบสี่ไปไหมคะ ไปไหมคะ